โต บ่อยากสิพาก
พี่น้อง
ดอกน้อยหั่นปวกกินแล้วแม่นบ่ ปวกกินเลยเนาะ ดอกน้อย
กินแล้ว ส่ำใหญ่ส่ำกัน ปวกเห็ดเพิ่นล่ะ มันใหญ่ พี่น้อง
บ่อยากสิบรรยาย ส่ำกำปั้น นกคันเหยียบ
นี่คู่นี้ คู่นี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับสาวไข่กับบ่าวต๋องนำช่องสาวไข่แฟมิลี่คือเก่าเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ เจออีกแล้วพี่น้อง
เก่า ค่ำจักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เลิกงานค่ำจ้ะ
ช่วงประมาณ
4 โมง 5 โมง
งานดอกใหญ่แล้วบัดนี้
แต่อากาศมันนั่นเนาะ
ยามหนาว
ยามหนาวปานบ้านเฮา
ย่างลัดมาพอดีเนาะนี่เนาะ โอ้ย
ย่างลัดมาเห็น งามแท้
สะออน สะออน หาเห็ดไว้เมือกินปีใหม่เนาะ
ไปเมือบ้านเนาะ
กินปีใหม่บ้าน เห็ดไปฝากลูก
สะออนเนาะ เอ้ย ดอกนี่
พี่น้อง ไปบ่ได้กินเด้อ อันนี้แพงไว้ มึงให้ลูกกับแม่มา
ลูกกับแม่ แม่กินดอกน้อยบ่ได้ แม่ต้องกินดอกบาน
ๆ อายุหลายๆ แล้ว
โอ้ย บ่าวต๋องเบิ่งนี่ สะออน เอาตัวนี้ก่อน บ่มีใครเห็น มันอยู่ในกองทาง มันก็เลยได้บานเนาะ บ่าวต๋องเนาะ
เดี๋ยวได้เมื่อวานนี้ก่อน ดอกนี้เนาะ เริ่มมาแล้ว พอดีส่ำ แจ่วก็ได้ อิหยังก็ได้ ปิ้งแจ่วแซ่บๆ เลย
สะออนแท้ๆ แพ็คคู่เลยบ่าวต๋อง โต
อิ่มเลย
เต็มกล้องเลย ดอกนี้แห้งเต็ก
สวยงามมากเลย
ดอกน้อยหั่นปวกกินแล้วแม่นบ่ ปวกกินเลยเนาะ ดอกน้อย
กินแล้ว ส่ำใหญ่ส่ำกัน ปวกเห็ดเพิ่นล่ะ มันใหญ่ พี่น้อง
บ่อยากสิบรรยาย ส่ำกำปั้นบ่าวต๋องเลย
นี่ก็มีเด้อ
เต็มตะกร้าแล้วบ่าวต๋องเอ้ย บ่กี่ดอก
ดอกใหญ่เด้ เลาะยังไงเขาเจ้าหาขนาด
สาวไข่ก็ย่างลัดคือกัน สาวไข่ก็ยังบ่เห็น
ลัดคู่มื้อเลย
ลัดคู่มื้อ มันอยู่ในกองทางบ่าวตองเอ้ย
ย่างลัดมาทำงาน
อ่ะ นี่หลายหวาน
จุ่มเลย
โต บ่อยากสิพากย์ อยากสิบรรยาย เหลือตะกร้าเฮาก็คักมื้อนี้
สิพากย์เป็นภาษาไทย
ไปพากย์เป็นภาษาอีสานแทนบ่
นี่ งาม
จุ้ม ดอกมันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ ยังแข็งเด้ แต่ว่างามเด้ค่ะ
มันถูกแดดเนาะ งัดเลย ดอกนี้งามขนาด
งามเนาะ มดนี่บ่ต้องระวังเด้อ มดคันเหยียบ
นี่คู่นี้ คู่นี้
มดเขาออก
เมือห้องน้ำ
แม่นบ่
แข็งแต่ว่าดอกบ่ค่อยอยากสมบูรณ์ งามน่ะเนาะ มันถืก
งาม
ถืกงัดซื่อ
มันเกิดในอัน
เกิดในหนาม
เกิดในหนาม
หนามเตย เห็ดคู่
งามงาม นี่อีใหญ่ฝั่งแล้วสาวไข่
หมดคันเดียว
หมดคันเดียว
ดอกนี้งาม
เนาะ มันแข็งเลยเนาะ
แข็ง มันเบี้ยวสิ ติดหนาม อันนี้ปะ มันสิหักเพิ่น
อยู่ข้างล่างนี่บ่ต้อง
ถึกหนามออกมาบ่ได้ แข็ง
หนามเนาะ มดบ่ต้อง บอกแล้วว่ามด ขึ้นเร็วๆ ขึ้นเร็วๆ
คันพี่น้อง
คันเดียด
ดอกนี้โอ้สุดยอด ปาด ยาว
ได้แน่ดอกค่ะ
ได้
เนาะ เด็ก โอ้ งาม
เนาะ
เต็มเลย
เต็มตา
เต็มตาเลยมื้อนี้ ยังอีกกี่บาทต้อง อยู่ข้างล่างเนาะ ไป ออกมา บ่ต้องออกมา มด ไป พี่น้อง เต็มตาเลยจ้า
ขาวจนพูน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ